สวัสดีครับ ช่วงนี้ฝนตกหนักหลายที่หลายจังหวัด อาจทำให้เกิดน้ำขังน้ำท่วมได้ แต่เราจะมีวิธีแก้ยังไง วันนี้ THAISIN มีคำตอบครับ วันนี้ THAISIN มีปั๊มแช่สูบน้ำเสียมาให้เลือกกันหลายรุ่น ซึ่งในแต่ละรุ่นก็จะมีจุดเด่นแตกต่างกันออกไป ทางเรามีรุ่น 400V 400VA 750V 750VA และ L 750 SSV-1 มานำเสนอครับ ซึ่งวิธีการเลือกปั๊มแช่นั้น ขึ้นอยู่กับลักษณะการใช้งานของลูกค้า หากต้องการระบบเป็นออโต้ซึ่งจะเป็นระบบที่ปั๊มจะทำงานเอง เมื่อระดับน้ำสูงขึ้นในระดับที่กำหนด จะมีรุ่น 400VA และ 750VA หรือหากท่านต้องการปั๊มกำลังสูบเยอะเพื่อใช้ในบ่อที่มีลักษณะน้ำแอ่งหรือน้ำลึก จะมีรุ่น 750V 750VA และถ้างานของลูกค้ามีเศษดินและโคลนด้วยเราขอแนะนำ L750 SSV-1 นะครับ เรามาดูวิธีการติดตั้งปั๊ม 400V อันดับแรกติดตั้งท่อน้ำเข้ากับตัวปั๊ม ผูกเชือกเข้ากับมือจับตัวปั๊มแช่ หย่อนตัวปั๊มลงไปในน้ำ ปั๊มแช่สูบน้ำเสีย ซึ่งเป็นปั๊มที่ระบายความร้อนด้วยน้ำจำเป็นปั๊มแช่ต้องจุ่มในน้ำตลอดเวลา เรามาดูวิธีการติดตั้งปั๊มแช่สูบน้ำเสีย THAISIN TSM 400VA นะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ลูกลอยติดตั้งมาในตัวนะฮะ พิเศษคือ ปั๊มจะทำงานอัตโนมัติในกรณีที่น้ำขึ้น และจะหยุดการทำงาน ในกรณีที่ระดับน้ำลดต่ำลงนะครับ อันดับแรกติดตั้งท่อเข้าไปกับตัวปั๊มนะครับ ติดตั้งเชือกเข้าไปกับตัวมือจับนะครับ จังหวะที่ปั๊มจะทำงานนะครับ ต้องกรณีที่น้ำขึ้นสูงแล้วลูกลอยจะอยู่ในแนวตั้งนะครับ ปั๊มจะทำงานอัตโนมัติ และปั๊มจะหยุดการทำงานเมื่อระดับน้ำลดต่ำลง วิธีการดูแลบำรุงรักษา 1. หมั่นตรวจเช็คยกขึ้นจากน้ำหลังเลิกใช้เป็นเวลานาน 2. หมั่นตรวจเช็คสายไฟสายกาวให้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ 3. หมั่นตรวจเช็คขยะที่มีขนาดใหญ่ เช่น ขวดน้ำกิ่งไม้และขยะอื่นๆ 4. หมั่นตรวจเช็คชิ้นส่วนต่างๆของปั๊มแช่ให้อยู่ในสภาพพร้อมใช้งานในครั้งต่อไป นอกจากปั๊มแช่สูบน้ำเสียแล้ว ทางเรายังมี ปั๊มให้เลือกหลายชนิด เช่น ปั๊มแช่สูบน้ำดี ปั๊มแช่สูบน้ำตื้น และปั๊มบาดาล ถ้าลูกค้าสนใจสามารถติดต่อได้ทางนี้